มะนาวค่ะคือแบบหายหน้าหายตาไปจากแบบงานแสดงหน้าจออะไรอย่างนี้ไปทำอะไรเออหลายคนคิดถึงเธอ
ค่ะ อะไรนะคะ
สิบปีได้สิบปีได้
ไม่จริงอุ้ยไม่ถึงสิบปีจริงๆก็รับงานในวงการอยู่แล้วก็รับนอกวงการอยู่เหมือนกันแต่ช่วงนี้อาจจะแบบคิวเรื่องเออเหมือนธุรกิจเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
เออ
manage อยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็รับละครอยู่นะคะเป็นฟรีแลนซ์แล้วรับงานทุกประเภทใช่แสดงได้หมดพิธีกรหรือว่าเอออินฟลูเอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยจ้างได้นะคะ
จ้ะ
ตอนนี้ตีมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะด้วยความที่เป็นฟรีแลนซ์แล้ว
ตอนตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะค่ะเหมือนแบบแต่ละเวลาเรามากกว่าที่พยายามแบบเคลียร์คิวให้ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยโชคดีอย่างน้อยคือลูกค้ายังจำหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอยากแบบอยากเล่นละครเหมือนกันนะคะ
เห็นหลังๆมานี้คือไปโผล่ในงานเกี่ยวกับรายการกีฬาอะไรอย่างนี
เอออะไรอย่างนี้เยอะ
้
ก็เหมือนเป็น character เราเหมือนแบบเราอาจจะชอบกีฬาฟุตบอลหรือว่าแบบกีฬาประเภทอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเพจเราคนที่แบบติดตามเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออมะนาวเวลาที่มีโปรแกรมแข่งทีเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนแบบเข้ามาคุยกับเราในเพจมากขึ้น
อย่างงานในวงการที่หายไปคือประมาณกี่ปีพอจำได้ไหมคะหรือว่า
น่าจะสามปีค่ะ คือไม่ได้เล่นละครเลยน่าจะเป็นสามปี แต่ถ้าแบบเป็นงานอีเวนต์แล้วก็งานแบบรับรีวิวหรือว่างานลูกค้าที่เป็นอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังคงแบบออกไปออกไปรับงานบ้างค่ะ
สามปีที่หายไปมันยังไงแฟนคงแฟนคลับถามถึงผลงานละครอยากให้เรามีอะไรอยู่ตลอดเนาะมะนาวอะไรอย่างเงี้ย
คือมีแต่แฟนๆอยากให้เราแบบเฮ้ยกลับไปเล่นละคร แต่เราก็เหมือนแบบรออยู่เหมือนกัน รอจังหวะว่าจะมีช่องไหนค่ายไหนมาติดต่อเราไหม เพราะบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเป็นฟรีแลนซ์อะไรหรือว่าแบบมะนาวรับงานหรือยังอะไรเงี้ยก็ประกาศตรงนี้ว่ารับนะคะรับแล้วค่ะ
แต่แต่แต่ไม่ได้เกี่ยวว่าอิ่มตัวในวงการเลยไม่ใช่เลย
ไม่จริงๆไม่ไม่ไม่ได้อิ่มเลยเหมือนแบบเราก็อยากจะมาเล่นเหมือนกันแต่แค่รอจังหวะเวลามากกว่าว่าเอยช่วงไหนดีที่เราจะกลับมาเล่นละครแล้วเรื่องไหนบทบาทไหนที่มันเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
แล้วสำหรับการ
ก็รอผู้ใหญ่
สำหรับการเป็นนักธุรกิจสาวเป็นไงบ้างพี่
ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทเรียกว่าเราก็เข้ามาในวงการที่เป็นธุรกิจอาจจะแบบ เล็กๆเริ่มต้นจากเล็กๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันธุรกิจมันเยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ต้องศึกษา ศึกษาไปเรื่อยๆว่าเออตรงไหนมันมีข้อมันมีโอกาสหรือว่าข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กับเรื่องแบบสายธุรกิจของเราไปด้วยค่ะ
พอเราเป็นอิสระมันต้องปรับตัวอะไรมากขึ้นไหมคะ
จริงๆเอ่ออาจจะไม่ชินมากกว่ากับการที่เราไปออกช่องนู้นช่องนี้แต่ก็ถือว่าเราได้พิสูจน์ตัวเองมากกว่าว่าเฮ้ยพิธีกรเราทำได้ หรือว่างานอื่นๆเราเราสามารถรับได้เหมือนกันมันก็ค่อนข้างหลากหลายเหมือนเราก็อยากลองอยากท้าทายสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันค่ะ
อย่างอย่างยอมธุรกิจธุรกิจนี่คือเปิดเป็นของอะไรของเป็นของตัวเองครับ
คือก็จะมีแบบร้านกาแฟร้านกาแฟแล้วเราก็ทำเรื่อง marketing อย่างที่แบบเออใครหลายๆคนรู้ว่าเออเรามาเป็นแบบ consult marketing นะคอยปรึกษาให้กับเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์ต่างๆที่เขาแบบอยากจะมีเอ่อช่องทางการตลาดที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
มันยากง่ายยังไงไหมมะนาวมันมีอุปสรรคอะไรไหมการที่เรามาทำธุรกิจ
ยากมัน มันมันยากเพราะว่าเราเองเราต้องลองเราต้องใช้ตัวเองในการคิด ต่างๆวางแผนต่างๆพอเวลา ถ้าสายวงการเราก็อ่ะโอเค มีบทมาให้เราก็แค่ทำการบ้านเรื่องการท่องบทอะไรอย่างนี้ มันก็ยากความยากง่ายคือมันแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อย่างจริงจริงๆแล้ว love ด้านไหนมากกว่ากันงานวงการหรือเรื่องธุรกิจ
เออการแสดงหรือว่า นักธุรกิจ
จริงๆ พอเข้ามาทำธุรกิจเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมั่นคง เราก็รู้สึกว่ามันสามารถต่อยอดตัวเองได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในวงการเราก็ยังอยากพิสูจน์บทบาทบางอย่างที่เรายังไม่เคยเล่นเหมือนกัน อันนี้ก็แบบมันเรียกว่า ห้าสิบห้าสิบ ดีกว่าค่ะ อาจจะไม่ได้โลภนะ แต่แค่เรามันมีบางอย่างที่เราแบบยังไม่ยังไม่เคยได้ทำเราอยากลองเล่นบทนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
บทอะไรที่เราอยากลองเล่นเผื่อแบบหลายๆช่องเห็นแล้วแบบเออ
บทอะไรที่เราอยากเล่นเออ
อยากเล่นตลก
โอ้ยมาหกงานหกฉากใน
comedy เหรอ
อยากจริงอยากไปมากพี่อัน
โลก
ไปรูปแบบหอย
นี้คือแบบอยากไปมาก อยากไปแบบเล่นตลกหกฉาก
ไป
เอ
หรือว่าแบบ
ไป
อ
รายการที่แบบของพี่แจ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ละคร เออ
อยากเหมือนกันแต่ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะ
ตอนนี้ติดต่อให้นะ
เออ
เอาเวิร์กพอยต์
ก็พอค่ะว่าเนี่ยติดต่อแล้วหนึ่ง
เวอร์เอาเอาเวิร์กพอยต์เหรออุ้ยได้ค่ะ
เออที่จริงมะนาวพอเราเป็นอิสระแล้วมันโอเคไหมหรือว่าเรายังอยากจะมีแบบใครทาบทามหรือเข้าสังกัดอะไรอย่างนี้ไหม
หนูว่าจริงๆ การที่มีสังกัดก็ดีเหมือนกันเพราะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราอยู่ณจุดนี้นะ
เออ
มีคนดูแลมีมีแบบมีสิ่งที่แบบเอ้ยคุ้มครองเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเป็นฟรีแลนซ์ปุ๊บมันก็จะอีกแบบหนึ่งว่า เออเราเราไปได้หลากหลายเลย แต่อาจจะแบบไม่ใช่ way เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คนละแบบดีคนละแบบค่ะ
จ้ะ
แต่เราคิดไหมว่ากลับมาแล้วอาจจะไม่ได้ปังเหมือนกับเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คิดเหมือนกันเพราะว่าคลื่นลูกใหม่มันก็มีเราก็ทำใจอยู่ในระดับหนึ่งแล้วว่า โอเคเราเลือกเองที่จะรับงานวงการครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำธุรกิจเราครึ่งหนึ่งพอมีคลื่นลูกใหม่เราก็คิดว่ายังไงโอเค ถ้าเรามีโอกาสกลับเข้ามา มันก็เหมือนเล่นเล่นเพื่อให้แฟนๆได้ได้เห็นหน้าเราอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้กล่าวว่าตัวเองจะต้องดังขนาดนั้นกลับเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่ถ้าบทบาทไหนมันเหมาะกับเรา แล้วคนดูเขาอินเนี่ยหนูว่ายังไงกระแสเขาก็เขาก็แฟนๆเขาก็แบบติดตามเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างดาราในเจนเราบางคนเขาก็เลื่อนขั้นไปรับบทเป็นแบบอ่ะคุณแม่หรืออะไรอย่างงี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เยอะเออ
นี่เมื่อก่อนก็เล่นเป็นแม่ไปแล้วนะ
เออ
<laughs> ก็หนูคิดว่าบทบาททุกบทบาทมีความสำคัญหมด แล้วแต่ว่าเวลาที่เราได้รับเนี่ยมันมันมันจะส่งผลให้เราแบบ เอ้ย อาจจะเป็นแม่วัยใสก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ตามตามวัยมากกว่าค่ะ
แสดงว่าก็ยังคิดถึงงานละครอยู่
ยังคิดถึงงานละครอยู่ ก็รอผู้จัดนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อได้
แล้วอย่าง อย่างตอนนี้มองเป้าหมายไว้ถึงขั้นไหนครับพี่
เรื่องเรื่องไหนเอ่ย
เรื่องหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจด้วยหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มองอย่างไม่ประมาท ถ้าเราทำธุรกิจก็ไม่อยากลงเงินเยอะ เราอาจจะใช้ความคิดเราไอเดียเราในการดำเนินงานก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ให้ตัวเองแบบ safe หน่อย
ทุกอย่างมันเริ่มปังแล้วคราวนี้หัวใจบ้างดีกว่าจ้า
เออหัวใจยังไงเธอ
อืม
เป็นยังไง
ปังตามไหมจ้าลูกสาว
ก็หัวใจยังคงทรงๆค่ะ
เออ
คิดว่าเหมือนเราแบบมีงานเยอะอ่ะมันก็เลยไม่ได้โฟกัสอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นแต่ถ้ามันเข้ามาเราก็รู้สึกว่ามันก็กระชุ่มกระชวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีก็ได้มีก็ได้มากกว่า
อืม
แล้วณตอนนี้คือยังไงมีหรือไม่มีหรือมีไม่มีเลย
ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีใช่ตอนนี้
โสดสนิทเลย
โสดค่ะ
ที่ไปอังกฤษคือไม่มีใครมาตรง
ไม่มีเลยเพื่อนบอกว่าเธอกลับมามือเปล่าได้ยังไงทำไมไม่มีตาน้ำเข้ากลับมาเลยแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆเราก็เหมือนแบบไปโฟกัสเรื่องเรียนแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเออเราจะต้องมีคนแบบคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คือมีเข้ามา
มีเข้ามาแต่เราแต่เรา
แต่ว่ามะนาวไม่ได้แบบ
ครับ
แต่เราโฟกัสตัวเองมากกว่าอยากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากสร้างสร้างอนาคตของตัวเราสร้างความมั่นคงให้ตัวเราถ้าเรามีเงินเราก็ไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามั่นคงพอ
อย่าง อ่า อย่างมะนาวนี้ตอนนี้ใช้คำว่าโสดได้กี่ปีหรืออะไรยังไงครับ
อุ้ยหลายปีแล้วนะ
อืม
ใช่โสดได้หลายปีแต่ไม่มีใครกล้าจีบเลยอ่ะอาจจะด้วยเราทำงานบุคลิกเราทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคิดว่าเออคงมีแฟนแล้วมั้งแต่จริงๆเราไม่ได้บอกใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มุ่งมั่นทำงานของเราไปค่ะ
อย่างถ้าคนเข้ามาต้องเป็นคนไทยหรือคนนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นแบบสายกีฬาหรือใหม่หรือนอกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้หมด ได้หมดก็ก็พิสูจน์ก็พิสูจน์ก็คุยขอแค่คุยกันรู้เรื่องเหมือนเราโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสิ่งทุกอย่างมันก็มองเป็นแบบเฮ้ยต้องอนาคตแล้วนะ
อืม
เพราะอีกนิดเดียวก็คือจะแตะเลขสี่แล้วนะคะอะไรอย่างงี้
โอ
เรามีสเปคไหมคะ
้ เออสเปค
ส
สเปคอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดตอนนี้หรือสเปค
สเปคเหรอ มันไม่มีสเปคแล้วอะพอตอนนี้มันก็แบบเออใครก็ได้ที่มันคุยกับเรารู้เรื่อง
เออ เออ
คุยกับเรารู้เรื่องแล้วสามารถโอเคเติบโตไปด้วยกันได้สร้างอนาคตด้วยกันได้แค่นี้ก็พอค่ะ
เรามองไกลไปถึงว่าว่าเออมะนาวศรศิลป์จะแบบภาพ moment แต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ไหม
มองไกลจนไม่ต้องมีใครเลย ตอนนี้ไม่ได้มี moment นั้นเลยตอนนี้คิด moment ว่าสี่สิบก็คงเอออยู่คนเดียวแล้วทำยังไงดีหาความมั่นคงยังไงให้ชีวิตดี
ยังไม่เป็นไร
เงินเอ่ยการงานอาชีพเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองตรงนี้มากกว่า
อย่างแก๊งเพื่อนมีแบบติดต่อให้หรืออะไรอย่างงี้ให้เราบ้างไหมอะไรเงี้ย
เพื่อนไม่กล้าเพื่อนไม่ค่อยกล้าแนะนำไม่รู้ว่าเราแบบอาจจะแบบเป็นคนบ้างานแล้วแบบติดต่อมาแล้วเราอาจจะ ignore หรือว่าไม่สนใจก็ได้เขาก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกเพื่อนเองว่าไม่เป็นไรสุดท้ายถ้าเรามีเราเรามีอ่ะมันจะเข้ามาเอง
แล้วมี moment เหงาบ้างไหมอ่ะพี่พี่มะนาว
มีค่ะมันมีอยู่แล้วพี่ใครโสดไม่เหงาว่างานมันเหงาแต่แค่มีเพื่อนเราอาศัยแบบกลุ่มเพื่อนนี่แหละที่แบบเพื่อนที่ก็เขาก็โสดด้วยกันเนี่ยนะเพราะวัยเราอ่ะหนูคิดว่าบางคนเขาไม่ได้มองถึงว่าโอ้ยสามสิบแล้วจะต้องแต่งงานจะต้องเป็น
ได้คุยได้อะไร จ้ะ
step step บางคนสามสิบคิดว่าอยู่เป็นโสดด้วยกันอย่างล่าสุดที่คุยกับแก๊งเพื่อนก็คือเฮ้ยสามสิบแล้วสี่สิบแล้วมองหน้าด้วยกันว่าเราจะจับมือแล้วโสดไปด้วยกันจนถึงแบบ
เออ
มองเป้าหมายในชีวิตว่าอ่ะหมู่บ้านนี้ต้องเป็นคนของนี้ของเราของเราก็คือดูแลกันเองอะไรประมาณนั้นค่ะ
อ่า อ่า
แสดงว่าก็ไม่ติดถ้าแบบโสดอย่างนี้เออ
โสดโสดอย่างนี้ก็ไม่ติดตอบขอแค่อ่ะมีเงิน
เออ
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 มีเงินพอค่ เลี้ยงตัวเองได้พวกเราช่วยกันเลี้ยงได้ค่ะ
กลัวไหมว่าอนาคตเราจะต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบมีใครเข้ามา
จริงๆหนูว่า วัยเนี้ยไม่ได้มองแล้วว่าอุ๊ยอยู่คนเดียวแล้วเหงา มันมีมันมีสิ่งต่างๆ รอบด้านเลยที่ทำให้เราแบบอุ๊ยถ้ามีเงินมันก็ช้อปปิ้งได้ไปเที่ยวได้ต่างประเทศ หรือว่ามีกลุ่มเพื่อนที่เรารู้สึกว่ามันเยียวยาเราได้หนูว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ก็คือโสดเนาะตอนนี้
ตอนนี้คือโสดค่ะ
อ่าโอเค
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอ insert นะ
ค่ะ